เรารดน้ำแล้วก็ฉีดพ่น ให้โตไวๆเนอะ ให้อยู่รอดหน้าหนาวเนอะ ค่ะอันนี้เป็นไม้ประดับ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เดือนจะพามาทำน้ำซาวข้าวนะคะ คือจะเอามาลดวันนี้จะอยู่บ้าน จะไปรด ต้นไม้รดผัก เดี๋ยวจะบอกวิธีทำนะคะ ค่ะ แม่เดือนก็เตรียมกระป๋อง ขนาด1 ลิตร 1.5 ลิตร ค่ะมันจะมีน้ำซาวข้าว อันนี้น้ำซาวข้าวของเมื่อวาน อันนี้ของวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราเอาผสมกันได้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝา เขย่าเขย่า เขย่าให้น้ำตาลละลายค่ะ น้ำตาลจะเป็น อาหารของจุลินทรีย์ ทำให้จุลินทรีย์เติบโต ทำส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราเขย่าเสร็จแล้ว เราก็ ปล่อยฝาไว้ค่ะ อย่าปิดแน่นนะคะ ปิดเท่านี้จ้ะครึ่งเดียว ค่ะถ้าเราปิดแน่นมันจะมีแก๊สนะคะแก๊สมันจะพุ่งจะระเบิดค่ะ นี่เราก็ต้องปิดฝาครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วทิ้งไว้1 เดือน ใช้ได้เลยค่ะ ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นมันใช้ไม่ได้นะคะ น้ำซาวข้าวนี้ต้องมีกลิ่นหอมค่ะ มันจะเป็นสีเข้มหน่อยนะคะ ค่ะอันนี้แม่เดือนทำไว้แล้วอันนี้แม่เดือนใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก ค่ะ นี่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ใช้รดต้นไม้เนี่ยค่ะพริกสวยๆเลยค่ะ พริกสวยๆอันนี้อยู่แต่ในบ้านนะคะนี่ กำลังดอก แล้วก็แม่เดือนจะเอารดทุก สัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะ อัตราส่วนผสมนะคะ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ แล้วแม่เดือนจะใส่ป๊อกกี้นี่ด้วยนะคะ ป๊อกกี้แบบนี้เราก็ใส่ น้ำประมาณนี้ค่ะ เหลือไว้นิดหน่อย เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ1 ช้อนโต๊ะ คูณเลยค่ะ นี่ค่ะ พืชจะเจริญเติบโตดีนะคะทั้งใบทั้งผล เทียบเท่ากับปุ๋ยสูตร16 16 16ค่ะ บอกค่ะอันนี้แม่เดือนทำ ไว้ได้4 อาทิตย์ก็ออกใช้ได้ค่ะ น้ำซาวข้าวก็มีประโยชน์นะคะ อยู่เมืองนอกหา อุปกรณ์หาวัตถุดิบยากค่ะ ก็มีน้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะที่ช่วย นี่ค่ะแม่เดือนทำไว้หลายขวดเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไป รดน้ำผักกันค่ะ น้ำผักแล้วก็มันจะมีแม่เดือนจะปลูก ดอกปลูกอะไรไว้ค่ะ พาไปรดน้ำผักสมุนไพรดอกไม้นะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ